โอ้ยคู่นี้ก็ออกมาไม่มีการยับยั้งชั่งใจใส่กันมาดูแหลกแหลกกันเลยทีเดียวใส่กันมาที่มาตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายคู่นี้สูสีหัวพยักล้านท้ายก็จุดสลัดเริ่มหันมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยทีเดียวเอาเลยว่าตอนนี้เดี๋ยวถูกเข้ามาคู่กันไม่ลงตัวแล้วพอรอบด้วยสายมาดูซิว่าเหลือที่ที่ธรรมดามีนามว่าเจ้าพ่อพญาไพเจอใส่กับนครเทวีเรือแถวดีๆพี่น้องจากรากุลสุรินใส่กันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อไปหัวเริ่มสั่นท้ายเริ่มสั่นเสียงคนนั้นสนั่นไปต่างคนต่างมาต่างคนต่างดีเริ่มหมดบีขี่กันมาจะมีใครยอมกันแล้วนครเทวีเริ่มบี้กันมาแล้วเจ้าพ่อพญาไพว่ายังไงเริ่มใส่กันมาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องต้องจับตาดูดีๆครับตอนนี้โหดฉลองดีครับใจที่ไม่จะคูไปแล้วมันจะเป็นคูกินตรงนี้ใส่กันมาแบบนั้นมาใส่กันมาจัดน้ำใส่กันได้นี่ก็จะตอนนี้หัวเจ้าพ่อพญาไพเจอกับนครเทวีโอ้โหมีแค่กันตอนนี้คูกินนี่กอดคอกันมาเป็นที่นครเทวีเป็นที่นครเทวีเป็นที่พญาไพเป็นที่คูกินตรงนี้น้ำนี่ใส่กันมาจัด แล้วครับท่านผู้ชมใส่กันแบบระเบิดเถิดเทิงเรียกว่าเอากันขวัญกระเจิดกระเจิงทีเดียวว่ายังไงบอกเลยว่าดูดีๆมีเฮนครเทวีพยายามชิงตัวนิดๆพยายามฉีกตัวมานครเทวีพยายามฉีกตัวมาจะไหวหรือไม่เจ้าพ่อพญาไพเจ้าพ่อพญาไพ
กูเรือจะหล่นกูเรือจะหล่นเอาแล้วเริ่มเข้าข้อเริ่มเข้าข้อไอ้เรือสะเดือสะเดือ
มาแล้วจ้า
เอาละครับเสนอยังไงก็ไม่สนใจละพี่น้องเอ้ยมาดูว่าใครจะเป็นตัวเต็งใครจะเป็นตัวเต็งในสนามไม่มีคุณผู้ว่าใส่กันมาที่ว่าหูยใส่กันมาจัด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 นครเทวีพยายามฉีกตัวหนีมาแล้วนครพนมไพรพยายามตัวบีกีตามมาพยายามพยายามบนบีกีตามมาอยู่ที่ว่าหายใจเริ่มต้นคอเลยทีเดียวไปแตกไปด้วยหัวถูกหัวท้ายถูกท้ายหัวเริ่มสายท้ายเริ่มแตกแล้วหัวเริ่มสายท้ายเริ่มแตกเริ่มจะแสงตีกันออกมาแล้ว
เอาละครับพี่น้องต้องจับตาดูโอ้โหหัวต่อหัวใจต่อใจต่างคนต่างทีต่างคนต่างมือว่ายังไงตัวนี้นะขอเทวีเจ้าพ่อพญาโอ้โหเบียดกันมาคนนี้นครเทวีจะไว้ในการที่โอ้กินนี่หัวต่อหัวใจต่อใจต่างคนต่างทีต่างคนต่างคนต่างไปวีมาแล้วไอ้เกียรติเป็นตัวนี้กูจะไปเหลือผมว่าไอ้นะคุณจะสุดท้าย
เรือแดงเข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวแรกในรอบภาคบ่าย เป็นเรือประเภทถ้วยขอ ระหว่าง เจ้าพ่อพญาไพรร่องน้ำแดง พบกับเรือนครเทวีร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเรือนครเทวีเป็นฝ่ายชนะครับ
โอ้นครเทวี
พื้นที่ของเรานะครับท่านคุณชัยเลิศนะครับในช่วงบริครับขอได้
ประชาชนตอนนี้ ก็มองเห็น มาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับมองหาไม่หลีไม่หลงไม่ถอยจะช้าจะเป็นจะมาจะช้าอยู่จะก็มีพระวันฝ่ายเป็นผีเป็นผีกันมาเป็นจ้าละมาทีเดียวหูกันแรงแรงมาด้วยทางเดียวผมถือว่าเรือดีสีน้ำเงินมีนามว่าเพชรลองเสียวเพชรลองเสียวที่เสือสมชื่อหรือไม่เพราะที่เกิดไปไม่เจอกันมันจะกับหงฟ้าปทุมทองเอาเลยว่าตัวนี้ใส่กันมาที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันตาตาผมสร้างเป็นเล่นเอาคุณปอพญาหอยเริ่มทยอยพาลูกพาหลานลงเข้าปักเสียงประเด็นสนั่นไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างคนต่างคนต่างเปลี่ยนหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครจะไปใครจะอยู่มาดูกันจ้า
เลยมาระวังมาแต่ของเขาของเราก็มาเรียกว่ากุ้งหอยปูปลากระดอนกระเด็นกระสาดซาดเป็นก็มาว่ายังไงว่ายังไงเทพประทุมทองว่ายังไงเทพประทุมทองแหมเจอเสียวเสียวรอบนี้ไม่ธรรมะแล้วไม่ต้องคดไม่ต้องเสียวไม่ต้องเลี้ยวไปมาใส่กันมาจ้าจ้าใส่กันมาจ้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 าแล้วจ้า ท่านผู้ชมครับเราจับตาดูครับโอ้โหได้เจ้าคุณเป็นเจ้าคุณตรงนี้เพชรลองเสียพี่น้องจากบ้านหัวดงอำเภอโพนทรายจังหวัดเลยพบกับพี่น้องจากท่าตูมตรงนี้นั่นคือหงเหินฟ้าปทุมทองเบียดกันมาคู่กันตรงนี้อาจารย์ครับโอ้โหกอดคอกันมาเป็นอีกประมาณ200 เมตรจะเข้าสู่ที่นั้นต้องถามว่าจะมีเขียวแหลงไข่จะยิงหรือใส่กันมาไม่ต้องพูดตรงนี้ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเลยครับมาถึงตอนนี้ดูของมองได้ครับหัวลำสายท้ายเปิดหัวสายท้ายเปิดเรือตะเลิดเปิดของเรือตะเลียนลูกพายแบบเสียงไปช่วงยาวเสานี้หมดพี่สีจากกระชากแสงแสนมาเรือลำสายคุ้มขาแตกสามสามเป็นกระโดดกระเด็นประตูตีถั่วแดงลูกเรือมาดูที่ว่าเพชรลงเสียวเพชรลงเสียวแต่เขาไปชิงกันรอบคนเทวีได้หรือไม่แต่ว่าหงฟ้ามหาราชลงว่าหงฟ้าปทุมทองบอกว่าไม่ยอมมาเที่ยวนี้เอาเลยเว้ยเอาเลยว่าเริ่มจะหมดแรงแสงนี้อยู่ที่ว่าไม่มีใครยอมไป50สุดท้าย50สุดท้ายมาดูที่ว่าไปยังไปเจออยู่เริ่มมาดูที่ว่าใครไปเจออยู่มาดูที่ว่าเที่ยวนี้เริ่มอัดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มทีบี้ออกมาแล้ว
เส้นสุดท้ายไผเป็นไผใครเป็นไผเอาลุ้นกันได้ดูดีๆมีเหว่ายังไงเพชรลองเสียวเพชรลองเสียวแม่จะเสียวจริงไม่เสียวจริงพยายามวิ่งหนีพยายามชิงตัวนี้พยายามชิงตัวนี้มาสุดท้ายก็
ล่วงเข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่2ของรอบภาคบ่ายเป็นเรือสายขอ ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับเพชรล่องเสียวพบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดามีนามว่าหงเหินฟ้าประทุมทองผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดง เป็นเรือเพชรร่องเสียวเป็นฝ่ายชนะครับ มาดูครับเป็นเที่
ที่ 17 เป็นเรือประเภทถ้วยก่อน ร่องน้ำแดงนั้นเป็นหน้าที่ของ ท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้าง ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นหน้าที่ของเทพศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาแล้ว เอาแล้ว อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับอะไรจะเกิดมันก็เกิดแม้แต่คุมกำเนิดมันจะเกิดขึ้นมาได้ มาดูซิว่าท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้าง จะกางพายทลายกำแพงเมืองจีนหัวชนฝาหน้าชนกำแพงกับเทพศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่ เอาละครับเที่ยวนี้เป็นประเภทถ้วยกอนะจ๊ะจะบอกให้ใครชนะไปยืนรอชิงชนะเลิศแต่ถ้าแพ้ต้องไปรอชิงลำดับที่3เพราะว่าคู่นี้เป็นคู่หยุดโลกครับอาจารย์แดง
เอา